สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับพบกับช่อง
วาย
กด กดออนนะครับ อันนี้ก็ เราก็พาน้องพีเอนะครับ มา ดูชมบรรยากาศ ด้านหลังแล้วก็มาเจอนี่ก็มาเจอปู เฮ้ยมันยกกล้ามใส่แล้วไปดูดิ ระวังนะระวังนะโอ้มันวิ่งแล้ววิ่งแล้วพี่เอพี่เอมันวิ่งแล้ว อันนี้ปูนะครับ ปูกำลังจะวิ่ง พี่เอสนใจมากเลย ฮะ เอาแล้วมันหนีบนะเดี๋ยวมันโดนรถโดนรถร้อนร้อนร้อนรถรถมอเตอร์ไซค์ร้อนเหรอ อ่ะเดี๋ยวพ่อเอามอเตอร์ไซค์หลบออกให้ อ๋อนี่นะพี่จะจับแล้วนะครับเดี๋ยวคอยดูนะ เดี๋ยวมีหนีบร้องแน่ เอ้ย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 
ไปแล้ว
ฮะ
ดีแล้ว
มันหนีแล้วโอ้โหมันหนีแล้ว เอาอย่าไปเหยียบเขา อย่าทำเขา ปล่อยเขาไป เอาไปดูดูนู่นวิวนะครับนี่นะครับนี่บรรยากาศนะครับ โอ้ข่าวก็กำลัง เอ้ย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  ไหนไหมเขาสู้แล้ว นี่นะครับ กล้ามมาแล้ว นี่นะครับบรรยากาศ นี่เป็นเทือกเขานะครับอันนี้นั่นเป็นเขา ยาวนี่ติดแนวกับ นี่ครับที่เขาเรียกภูเวียงนะครับ อันนี้ไม่ใช่นาเรานะแต่ว่า เราก็มาพามาชมแบบใกล้ๆเขานะ นี่นะครับ บรรยากาศท้องทุ่งนาบ้านเรานะครับเขียวสะอาดสวยงามนะครับ นี่ครับมากับ คุยเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันหนีบแล้วเอาสู้กัน เอา เอามันหนีบพีเอแล้วนะ เฮ้ยคอยดูมันงับ
ดูดูดู
วายวายไม่ทำเขาทำไมเรา ห้ามทำเขา จูงไปนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe บ๊ายบายยังบ๊ายบาย
บีบมันเลย
เออมันหนีไว้เลยเอาเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันหนีไว้เลยเนี่ยเอามันหนีไม้พีเอไว้เอา ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดติดตาม ให้เราด้วยนะครับ